รักษาน้องช้างเจ็บขาที่วุ่นวายที่สุดเพราะน้องกลัวเข็มมาก
หมอบอกยืนดึงเก็บออกก่อนดึงเก็บออกก่อนเอ๊ะ เหมือนวันนั้นอีกแล้วอ๋อ
หมอได้รับแจ้งจากเจ้าของช้างว่ามีช้างเด็กอายุสี่ขวบ ขาบวมเดินลากขามาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะ ก็เลยอยากให้หมอมาช่วยดูให้หน่อย และหมอก็ได้พบกับน้องวิลเลี่ยม ช้างเพศผู้อายุสี่ปีค่ะ โอ้โห ดูขาน้องคือบวมมาก เพราะว่าขาบวมมากเวลาเดินก็เลยไม่สามารถงอขาได้ ก็เลยต้องเดินลากขาแบบนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็นวดยาอยู่ แต่พี่ควานบอกว่าอาการไม่ดีขึ้นเลยค่ะ แถมยังบวมขึ้นเรื่อยๆอีก เมื่อหมอจับคลำดูนะคะ ก็พบว่าบริเวณข้อเท้าด้านหลังอุ่นๆค่ะ อย่างที่บอกว่าส่วนไหนอุ่นกว่าส่วนอื่น ก็แสดงว่าเกิดการอักเสบค่ะ วิลเลียมผู้ป่วยครั้งแรก ชีวิตนี้ยังไม่เคยเจอหมอเลย มาเจอหมอจับคลำขาครั้งแรก น้องก็เลยจะเกร็งๆหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่านิ่งเลยทีเดียวค่ะ ไม่ได้มีอาการกลัวหมอแต่อย่างใด หมอก็เลยตัดสินใจฉีดยาลดอักเสบแล้วก็ยาฆ่าเชื้อคลุมไว้ให้ ดูความที่ยังไม่รู้ชะตากรรมของนางนะคะ อ่ะ ยื่นงวงมาทักทายกระเป๋ายาหมอใหญ่ คุณหมอ ผมอยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อกช็อกช็อกฮะ ฉีดผ่านงวงผมได้เลย เมื่อหมอเตรียมยาเสร็จแล้วนะคะ ก็เข้าไปฉีดยาให้วิลเลียมค่ะ ดูเหมือนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่พอจิ้มเข็มไปเท่านั้นแหละ เจ้าวิลเลียมวิ่งหนีค่ะ พาเข็มหมอไปด้วย
โอ้โอ้วิ่ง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  เดี๋ยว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 เข็มปักอยู่
อ้าว ไหนว่าอยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อกช็อกช็อกไง โดนเข็มไปช็อกเลยทีนี้ ด้วยความที่ว่าน้องอ่ะไม่เคยโดนฉีดยาเลยค่ะ เลี้ยงแบบตามใจตลอด ก็เลยมีอาการวิ่งหนีแบบนี้ พี่ควานก็เลยช่วยกันจับนะคะ หมอก็เลยฉีดยาได้ครบสองเข็มค่ะ พอฉีดเสร็จก็สะบัดตูดงอนเลยค่ะทีนี้ รูปคู่เจ้าวิลเลียม ให้น้องเก็บไว้เป็นที่ระทึกสักหน่อย อ่ะเนี่ยถือเข็มพร้อมเลย หลังจากผ่านไปสามวันนะคะ หมอก็มาติดตามอาการน้องวิลเลียมอีกรอบค่ะ แน่ๆเสนอหน้ามาทักทายหมอตั้งแต่เดินเข้ามาเลย เอ๊ะ หรือว่าจำหมอไม่ได้หมอเปลี่ยนสีชุดใหม่ อ่านี่ทักทายกันทักทายกัน แต่พอได้ดมมือหมอไปป้าบหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ นางก็สัมผัสได้ถึงเหตุการณ์ที่คุ้นเคย เดินหนีหมอซะงั้นค่ะ แต่ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ขาน้องยุบบวมลงเยอะมาก เท่ากับขาอีกข้างที่ปกติแล้วค่ะ แถมน้องยังงอข้อเท้าได้แล้ว เดี๋ยวจะเปรียบเทียบวันแรกกับวันนี้ให้ดูนะคะ นี่เลยจะเห็นว่ายุบบวมลงมาก แต่ยังไงวันนี้หมอต้องฉีดยาซ้ำอีกรอบค่ะ ตามโปรแกรมที่ตั้งไว้ น้องจะได้หายขาด นี่หมอก็เตรียมยาเหมือนเดิมเลยนะคะ ในระหว่างที่หมอเตรียมยาอยู่นั้นนะคะ เจ้าวิลเลียมก็มีอาการแปลกๆค่ะ มีอาการตื่นกลัว เดินไปเดินมา จนพี่ควานต้องจับหูไว้แบบนี้ค่ะ ไม่งั้นน้องจะเดินกลับหลักอย่างเดียวเลย
คนได้ก่อนคนได้ก่อนวิลเลียม
อะไรอีกวะเรียกว่าอะไรอีกวะ
อันนี้ก็พี่เจ้าของปางนะคะ เอาอ้อยมาให้กิน
เอ้ยเสียงดัง โอ้โห เสียงดังฟังชัดมาก
แต่ว่าน้องอ่ะก็ไม่ค่อยกินค่ะ แล้วก็ทำตาเลิกลักเลิกลักแบบนี้ นั่นทิ้งอ้อยไปแล้ว อาการกลัวหมอเริ่มมาแล้วค่ะ เมื่อหมอเตรียมยาเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาฉีดยาให้น้องวิลเลี่ยมกันค่ะ รอบนี้นะคะ ไม่ทันได้ปักเข็มเลยค่ะ แค่เช็ดสำลีแอลกอฮอล์เนี่ย น้องก็วิ่งเตลิดแล้ว
เรียกว่าเหมือนวันนั้นอีกแล้วโอ้
จนพี่ควานเนี่ยต้องผูกขาน้องไว้กับเสาแบบนี้ค่ะ ไม่งั้นเนี่ยวันนี้ไม่ได้ฉีดแน่ๆ จับกันอยู่สักพักก็เลยได้ฉีดกันท่านี้ค่ะ แล้วจะปีนคอกทำไมก่อน ไปลุ้นกันว่าหมอจะฉีดได้หรือเปล่านะคะ
เออ นิ่ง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 โอเค
อ่ะ ฉีดเข็มแรกแล้วผ่านไปได้ด้วยดี ยังเหลืออีกเข็มนึงค่ะ โอ้โห พอเข็มที่สองนะคะ สะบัดหมอกระเด็นเลยค่ะ กระเด็นทั้งคนทั้งเข็มเลย พี่ควานก็เลยมาช่วยจับกันอีกรอบนะคะ สรุปก็ฉีดได้ครบสองเข็ม
แค่นั้นแหละแค่นั้น
เออ แค่นี้เองไม่เห็นเจ็บเลย กลัวไปเองซะงั้นค่ะ หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็กลับสู่ภาวะปกตินะคะ เจ้าวิลเลียมก็หายตื่นตกใจแล้วค่ะ อ่ะ นี่มาล่ำลาหมอด้วย ไม่กลัวแล้วเหรอเนี่ยฮะตอนนี้อาการเจ็บขาของน้องวิลเลียมก็หายเป็นปกติแล้วนะคะ การรักษาครั้งนี้เหมือนเดิมค่ะ ยังฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนสินค้า ให้เราได้มีทุนในการรักษาช้างฟรีต่อไปนะคะ เสียใจมากเลยที่ต้องแจ้งว่าสำหรับคอลเลกชันหมวกและก็เสื้อยืด จะจำหน่ายแค่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจก็ทักข้อความเพจหรือ ไลน์ แอดที่ขึ้นไว้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้หมอและเจ้าวิลเลียมขอลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะ